เข้าเกมก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ กดไปตรงข้างบนนะคะคำว่านี้ กดไปตรงอันนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้เลย หรือว่าถ้ามันยังไม่ขึ้นแสดงว่าต้องกดไปตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ตรงที่มีสีส้มๆกดตรงนี้เลย แล้วก็ข้างบนมันจะอย่างนี้ค่ะอันนี้อย่างนี้ ปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่ตัวเองคิดว่า มันเป็นคำที่ตัวเองอยากได้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็กดตรงนี้เลย มันก็จะขึ้นแค่นี้เลยค่ะ